ดาวเสาร์ในทางโหราศาสตร์เป็นดาวตัวแทนเรื่องการเงินของชาวธนู ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมไป มีการโคจรผิดปกติคือการโคจรถอยหลัง ไปอยู่ร่วมกับดาวราหูก่อเกิดเป็นคู่มิตรใหญ่ ส่งผลอย่างไรกับพ่อแม่พี่น้องชาวธนูใน สาม จุดเปลี่ยนไปรับฟังกันได้ หากสนใจเรื่องเกี่ยวข้องกับการตีความดวงดาวในบริบทผู้ใหญ่ผู้สูงวัยฝากกดติดตามช่องเพื่อนคุณห้าเก้าไว้นะคะ ตามหลักการดวงดาวทางโหราศาสตร์ไทย ดาวเสาร์เป็นตัวแทนเรื่องการเงินของพ่อแม่พี่น้องชาวธนู เป็นดาวที่โคจรในแบบรายปี อยู่ภพเรือนใดก็จะอยู่ค่อนข้างนาน สำหรับในปี หกแปด นี้ถือเป็นความผิดปกติของดาวเสาร์ที่จะเกิดการโคจรถอยหลัง เข้าสู่ภพเรือนที่สาม เรียกว่าภพสหัชชะของชาวธนู สำหรับใครหลายๆคนที่เคยรู้เรื่องราวโหราศาสตร์มาบ้าง อาจจะคุ้นเคยว่าภพเรือนนี้เป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพี่น้องและเพื่อนฝูง นอกจากนี้ยังครอบคลุมไปถึงเรื่องของการสื่อสาร การเดินทางใกล้ๆอีกด้วย และอย่าลืมว่าดาวเสาร์ยังเป็นดาวการเงินในดวงชะตาของชาวธนู ดังนั้นการโคจรถอยหลังของดาวเสาร์ในครั้งนี้ ก็อาจมีทั้งแง่มุมที่ดีและแง่มุมที่ชาวธนูต้องระมัดระวังตามหลักการของดวงดาวด้วยเช่นกัน สำหรับจุดเปลี่ยนที่หนึ่งเป็นเรื่องของการโคจรย้อนหลัง จึงหมายถึงการกลับมาคุยกันให้เข้าใจกับพี่น้องและคนใกล้ตัว จุดเปลี่ยนแรกที่สำคัญของชาวธนู ก็คือเรื่องความเข้าใจ การทบทวนและปรับความสัมพันธ์กับพี่น้อง ภพสหัชชะคือภพที่เกี่ยวข้องกับพี่น้อง เพื่อนฝูง สังคม ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งบทเรียน เป็นความจริงจัง เดินถอยหลังมาทับภพนี้ ทำให้เราได้มีโอกาสหันกลับมาทบทวนความสัมพันธ์กับพี่น้องที่ผ่านมาอย่างจริงจัง ตลอดชีวิตที่ผ่านมาอาจมีความเข้าใจผิดกันบ้าง มีเรื่องไม่พอใจ แต่ด้วยพลังของดาวเสาร์เราจะมองเห็นความจริงและบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์เหล่านั้นอย่างชัดเจน เพื่อปลดปล่อยเราจากความรู้สึกที่ค้างคา และทำให้เราเข้าอกเข้าใจพี่น้องของเรามากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่เราจะเริ่มต้นบทสนทนาที่ทิ้งค้างไว้ในอดีต ลองหาเวลาสงบ โทรหาพี่น้อง หรือชวนกันมาทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา การสื่อสารอย่างจริงใจจะช่วยให้เราได้เข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย และร่วมกันหาทางออกเพื่อให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นกว่าเดิม นอกเหนือจากความสัมพันธ์ส่วนตัวในเชิงพี่น้องแล้ว ดาวเสาร์เป็นเรื่องการเงิน ส่งผลต่อการจัดการเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง เกี่ยวกับพี่น้องหรือเพื่อนสนิทได้ สำหรับชาวราศีธนูที่ยังคงมีเรื่องราวค้างคาใจในเรื่องการเงิน หรือนิติกรรมสัญญาต่างๆ ช่วงนี้จะเป็นจังหวะได้เปิดโอกาสให้จัดการกับเรื่องราวเหล่านั้นให้จบลงอย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องที่ดินมรดก ปัญหาเรื่องการเงินที่เคยหยิบยืมกันมานาน การเจรจาจากเรื่องราวค้างคาของชาวธนูอาจจะมีคนกลางเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย หรือมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งในเรื่องที่ยังไม่ลงตัว มีแนวทางในการหาทางออกที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมมากขึ้น พลังของดาวเสาร์จะช่วยให้ชาวธนูมองเห็นปัญหาอย่างเป็นกลาง และใช้สติปัญญาในการหาทางออก ส่วนราหูจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลง เรียกว่าเมื่อดาวเสาร์โคจรถอยหลัง ทำให้ชาวธนูกลับไปแก้ไขปัญหาดั้งเดิม โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องเงินเงินทองทองที่ยังค้างคาใจ กับคนใกล้ชิดคนสนิทได้ สำหรับจุดเปลี่ยนที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นคือเรื่องการเปิดรับการเรียนรู้และการสื่อสารในรูปแบบใหม่ ภพเรือนนี้เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร และการที่ดาวเสาร์กับราหูคู่มิตรมาเจอกัน ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการเรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เช่นอยู่ๆก็มีความสนใจเรื่องของไฮเทคเทคโนโลยี การใช้แอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิต หรืออาจตัดสินใจเข้าร่วมคอร์สเรียนต่างๆ เพื่อเรียนรู้ เช่นงานอดิเรกการทำอาหาร การปลูกต้นไม้ หรือสนใจการทำธุรกิจเล็กๆออนไลน์มากขึ้น ด้วยประสบการณ์และภูมิปัญญาที่ชาวธนูมีมาโดยตลอด ช่วงนี้อาจมีคนเข้ามาขอให้เราเป็นที่ปรึกษา หรือสอนสิ่งที่เราถนัด นอกจากเป็นการสร้างคุณค่าแล้ว ก็อาจจะมีรายได้จากเรื่องการแชร์ประสบการณ์ การนำสิ่งเก่าสิ่งเดิมมาต่อยอด ช่วยให้ชาวธนูมีเงินจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสบาย นอกจากคนเก่าๆเดิมๆแล้วชาวราศีธนูยังมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวและคนรอบข้าง ลูกหลานอาจเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องที่คุณกังวลใจมานาน เช่นการจัดการเรื่องราวยากๆในบ้าน การช่วยซ่อมแซมบ้านช่องบ้านเรือน หรือพาคุณออกท่องเที่ยวในที่ที่คุณอยากไปมานาน สำหรับจุดเปลี่ยนที่สาม เป็นเรื่องการจัดการการเงินและข้อควรระวัง เป็นจุดเปลี่ยนสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้จุดอื่นๆ นั่นคือเรื่องของการจัดการการเงิน อย่างที่บอกไปในข้อแรกว่าดาวเสาร์เป็นดาวการเงิน ในดวงชะตาของชาวธนู เมื่อเดินถอยหลังเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ต้องหันกลับมาทบทวนจัดระเบียบเรื่องเงินเงินทองทอง ช่วงนี้เหมาะสำหรับการตรวจดูบัญชี การทบทวนแผนการลงทุน หรือการวางแผนใช้จ่ายในแต่ละเดือน เพื่อให้มีเงินใช้จ่ายได้อย่างไม่ติดขัด เป็นช่วงที่อาจคิดเรื่องการวางแผนการเงินกับลูกหลานที่ไว้ใจได้ จะช่วยให้ชาวธนูรู้สึกอุ่นใจและมั่นคงยิ่งขึ้น สำหรับท่านที่มีหนี้สินหรือมีคนติดหนี้อยู่ นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเจรจาเพื่อสะสางปัญหาเหล่านี้ ให้จบลงอย่างเป็นธรรม ชาวธนูอาจมีโชคลาภแบบไม่คาดฝัน แม้จะเป็นช่วงที่เราต้องใช้ความระมัดระวัง แต่ด้วยอิทธิพลของราหูที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็อาจนำมาซึ่งโชคลาภแบบไม่คาดคิด ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของการได้เงินเก่า เงินเดิม เงินที่สะสมไว้นานแล้วก่อเกิดมูลค่าเพิ่มพูน หรือการได้รับของขวัญ ของฝากที่มีมูลค่าจากลูกหลานและคนใกล้ชิด สำหรับบางท่านมีโอกาสได้รับมรดกเป็นที่ดินหรือบ้านจากคู่ชีวิต หรือได้รับการจัดการเรื่องที่ดินและทรัพย์สินให้ลงตัวได้ ตัวอย่างเช่น หากเคยมีปัญหาเรื่องการแบ่งมรดกไม่ลงตัว หรือมีสัญญาทางการเงินที่ค้างคา ช่วงนี้ก็อาจได้รับการสะสางและได้รับผลประโยชน์อย่างเป็นธรรม โดยในช่วงที่ดาวราหูกับดาวเสาร์โคจรมาสัมพันธ์กันในช่วง ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี หกเก้า สำหรับคำเตือนและข้อระวังสำหรับมิจฉาชีพในยุคนี้ การจัดการการเงินในช่วงนี้ต้องมาพร้อมกับความระมัดระวัง เพราะดาวราหูเป็นดาวแห่งความลุ่มหลง การเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึง ซึ่งเป็นดาบสองคม และในยุคนี้ชาวธนูต้องระวังเป็นพิเศษ ในรูปแบบของมิจฉาชีพที่มาในคราบของความหวังดีหรือผลประโยชน์ มิจฉาชีพเหล่านี้สำหรับชาวธนูมักมาในรูปแบบของการชวนลงทุนในสิ่งที่ดูดีดูเวอร์เกินจริง ผลตอบแทนสูงมาก หรือแอบอ้างเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ อีกรูปแบบหนึ่งคือการแอบอ้างความสัมพันธ์ คนในอดีต หรืออ้างว่าเป็นคนใกล้ชิด ทำให้ชาวธนูรู้สึกใจอ่อนได้ ขอให้ชาวธนูทุกคนมีสติและใช้ภูมิปัญญาที่สั่งสมมา อย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง ซึ่งไม่เข้าใครออกใคร การลงทุนที่ฟังดูดีเกินไป ขอให้ปรึกษาลูกหลานหรือคนที่ไว้ใจได้ ก่อนตัดสินใจเสมอ และที่สำคัญ อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวหรือรหัสผ่านใดๆกับคนที่ไม่รู้จัก เพราะชาวธนูก็มีแนวโน้ม ดาวราหูคือเรื่องสีเทา เรื่องของสิ่งที่คาดไม่ถึง เรื่องที่ซ่อนเร้น ก่อนจะจบคลิปนี้ไป อยากฝากหลักใจสั้นๆ ที่เป็นเหมือนทิศทางชีวิตให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวธนู ในเรื่องแรกให้เน้นไปที่เรื่องความปล่อยวาง ความคาดหวังในตัวคู่ครองและคนรอบข้างลงไปบ้าง ให้ยอมรับในความสามารถของคนอื่น หรือยอมรับในตัวตนของกันและกันอย่างไม่มีเงื่อนไข จะทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ยอมรับว่าโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลายสิ่งต้องวิวัฒนาการ ลูกหลานก็โตขึ้น เราก็ต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งใหม่ๆ ดูแลกันและกันให้ความสำคัญกับการดูแลร่างกายและจิตใจ เพราะสุขภาพกายและใจมีความสัมพันธ์ต่อกัน และสุขภาพที่แข็งแรงก็คือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด ที่แม้มีเงินมากเท่าไหร่ก็ซื้อหาสุขภาพแข็งแรงไม่ได้ ต้องทำขึ้นมาด้วยตัวเอง และข้อสุดท้ายให้หาความสุขจากการทำกิจกรรมร่วมกัน เพราะความทรงจำดีๆที่เกิดขึ้นมีเวลาจำกัด หากมีโอกาสหยิบฉวยความสุขในครอบครัว กับคนที่เรารัก ก็ขอให้รีบหยิบจับคว้าไว้ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวธนูทุกท่าน มีความสุขสมหวังกับสิ่งที่หวังที่ตั้งใจ มีโชคลาภตามสมควร บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พ่อแม่พี่น้องชาวธนูทุกท่าน แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวในบริบทผู้สูงวัยในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ